มีทายาทให้สสไม่เป็นคุณนายอยู่เฉยๆ เปิดบ้านปูมัณฑนา หลังสามีออกมาพูดแยกอยู่แยกนอนกันแล้ว โลดแล่นอยู่ในฐานะนักแสดงดารามานานหลายทศวรรษ สำหรับปูมัณฑนาหิมะทองคำ ดาราดาวร้ายในวัยใกล้ 45 ปี ถึงแม้จะแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวกับหาญภักดีหาญหิมะทองคำ อดีตโฆษกสสชื่อดัง เธอก็ไม่หยุดอยู่เฉยๆเป็นคุณนาย แต่ก็ยังคงรับงานแสดงละคร มีผลงานทางการแสดงที่เธอรักอยู่ ทั้งนี้ปัจจุบัน ปูมัณฑนามีทายาทด้วยกันทั้งหมด 3 คน คือน้องเพียสพิมเดช น้องเพอพักชีมา และน้องพอพิมพ์วัฒหิมะทองคำ นับเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่แสนอบอุ่น แถมตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว ความสวยของแม่ผสมกันอย่างลงตัว รับรองแบบนี้หน้าตาดีทั้งบ้าน และเรียกว่าเป็นภาพครอบครัวที่แสนอบอุ่นจริงๆ นอกจากจะหน้าตาหล่อสวยกันยกบ้านแล้ว ครอบครัวนี้ยังมักมีกิจกรรมต่างๆร่วมกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะกิจกรรมที่จัดขึ้นที่บ้าน สำหรับบ้านของครอบครัวนี้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เหมาะมากสำหรับน้องๆทั้ง 3 คน และสมาชิกคนอื่นภายในครอบครัว หรือแม้แต่ในช่วงวันเทศกาลต่างๆที่จัดปาร์ตี้ภายในบ้านอีกด้วย และสำหรับหาญหิมะทองคำสามีปูมัณฑนานั้น อดีตเป็นสสในเขตกรุงเทพมหานคร อีกทั้งอดีตเคยเป็นพระรอง นักแสดงเล่นละครมาก่อนไม่ว่าจะเป็น 10 ตำรวจโทบุญถึง ดร.ภักดีหาญหิมะทองคำในวัย 48 ปี ก็ยังคงทำงานรับใช้ประชาชนอยู่ โดยเคยนั่งแท่นอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายก และชีวิตครอบครัวนั้น ปูหาญแต่งงานกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 และมีทายาท แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่วายที่จะมีข่าวลือเรื่องราวแยกทางกัน โดยก่อนหน้านี้ ดร.ภักดีหาญหิมะทองคำก็ได้เผยว่า เรื่องแยกห้องนอน อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก เรามีทายาทตั้ง 2-3 คนมันต้องแยกห้องเรามีหลายห้องมันต้องแบ่งกันดูน้องๆบ้าง อยู่รวมกันหมดไม่ไหว ถามว่าผมเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับ แต่กับข่าวเรื่องผู้หญิง แต่เท่าที่ผ่านมาอันนี้ไม่รู้จริงๆ มันคงต้องมีภาพละ แต่ว่าผมยังไม่เห็นจริงๆ ซึ่งอย่างที่บอกก็คือคงต้องรอเขากลับ ถ้ามันเป็นประเด็นอย่างนั้น ส่วนเรื่องการกินเที่ยวสังสรรค์ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ